ครับผมมีเรื่องเล่ามาบอกเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก่อนสงกรานต์นะครับผมเดี๋ยวจะ ถ่ายวิดีโอเรือคลองแสนแสบมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ขอมาก็ขอมากันได้นะครับ ในระหว่างสงกรานต์นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆวันไหนวันไหนเพื่อนๆได้ไปที่ สถานที่ไหนบ้างครับได้ไปเที่ยวไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปของพี่คาถาเลยเลยนะ มาครับเดี๋ยวพามาดูเรือคลองแสนแสบนะครับผมปัจจุบันอยู่ที่คลองแสนแสบวัดศรีบุญเรืองนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะพาออกไปดูกันเลยนะครับผมคลิปสองนะครับผม เดี๋ยวพาออกไปดูกันเลย ไป ลงมือกันเลยครับผมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ คลองแสนแสบนะครับผมอยู่ที่ วัดศรีบุญเรืองนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ คลองแสนแสบนั่นเองนะครับผม หรือว่าเขตบางกะปินะครับผม เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดู เรือคลองแสนแสบกันเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ ดูอยู่นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้นะครับผม เมื่อกี้ก็เหมือนฝนจะตกนะครับผมได้แต่ว่าฝนไม่ตกนะครับผมก็ จะออกไปถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาถ่ายวิดีโอนะครับผมลงมือมาดูเดี๋ยวพามาดูเรือคลองแสนแสบนะครับผม เขาเป็นยังไงมาดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆเลยนะครับผมว่าเรือคลองแสนแสบเขาอยู่กันยังไง นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูกัน นะครับผม ไป เรามาดูกันครับ ครับผมอันนี้ก็คือเรือคลองแสนแสบนะครับผมที่ว่าวิ่งไปประตูน้ำหรือฝันฟ้าลีลาศนั่นเองนะครับผม ซึ่งจะเปิดบริการทุกวัน วันอาทิตย์ยกเว้นวันอาทิตย์เขาก็จะไม่วิ่งนะครับผมเขาก็จะ หยุด ราชการนะครับผมเดี๋ยววันนี้พามาดูเรือไฟฟ้าเลยนะครับผม ผมจะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับผม หลังก่อนสงกรานต์นะครับผมก่อนสงกรานต์เนาะ มีใครเข้าใจบ้างนะครับผมเข้าใจทางคลิป YouTube นะครับผม ก็จะเป็นเรือก็จะเป็นเรือแบบนี้นะครับผมที่ว่า วิ่งไปมีนบุรีนะครับผม ก็จะเป็นเรืออย่างนี้ที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับผม เป็นเรือไฟฟ้านะครับผม ที่ว่าวิ่งไปมีนบุรีนะครับผม นะครับผมนี่คือเรือไฟฟ้านะครับผมระหว่างเร่งด่วนนะฮะ นะครับเพื่อน ก็จะมีเรือแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ก็จะมีเรือสวนกันแบบนี้นะครับผมถ่ายก่อนสงกรานต์ให้ดูนะครับ ตอนระหว่างนี้ก็จะถ่ายวิดีโอให้เห็นนะครับผมเรือก็อย่างนี้ก็จะผ่านไปผ่านมาเนาะ มีทั้งหมด หลายท่าแล้วที่ อธิบายไปแล้วนะครับผมไปดูทั้งคลิป ไปดูคลิปที่แล้วนะครับผมไปไปดูคลิปที่แล้วของผมได้เลยนะครับผม อ่าฮะ เขาก็จะไปรับผู้โดยสารที่ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะและ อีกลำหนึ่งเขาก็จะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมเขาจะเขาก็จะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ท่าเรือ ท่าเรือโรงเรียนพร้อมมิตรนะครับผมก็จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ของเขานะครับผม ผมถ่ายเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาทีนะครับผมก็วันนี้ก็ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ไว้ Channel คาถาว่องไวคนรักเรือคอนเสิร์ตเสบด้วยนะครับผมสวัสดีครับ